Velma Dinkley เป็นตัวละครในแฟรนไชส์ Scooby-Doo ที่ได้รับความนิยมมากๆ คือเป็นหนึ่งในตัวหลักเลยที่ทำให้คนชอบเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะด้วยความเนิร์ด ความเซ่อซ่า ความน่ารัก และหลายอย่างรวมตัวกันกลายเป็นความรักที่เรามีต่อตัวละครนี้ และเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ทั้งนี้เราเชื่อว่าหลายคนคงจะหลงหลงลืมๆไปบ้างว่าเวลม่านั้นมีเสน่ห์อะไรให้เราหลงรักกันใช่ไหมล่ะครับ และ Lost in Toon Profile อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเวลม่าเพิ่มเติมกันครับ และยังมีอีกหลายมุมเลยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้แน่ๆ หลังจากดูคลิปนี้จบ ทุกคนจะรักเธอมากขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน พอดีเราไปดูหลังบ้านมาแล้วพบว่ามีผู้ชมเกินครึ่งเลยนะครับที่ดูคลิปของเราแล้วแต่ยังไม่เคยกดติดตาม ถ้าชอบคอนเทนต์ของ Lost in Toon นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาได้นะครับ เรามาเริ่มที่การแต่งตัวของเวลม่ากันก่อน แน่นอนตัวละครจากยุคโบราณ เขาจะมีความจัดจ้านในเรื่องชุดกับคาแรคเตอร์มากๆ คือจะเป็นสีสดๆ แต่งตัวจัดจ้านไปเลย อย่างเวลม่าเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปลอมตัว หรือต้องใส่ชุดอำพรางร่างกายแล้วล่ะก็เวลม่าก็จะใส่ชุดสเวตเตอร์สีส้ม คอเต่า กับกระโปรงแดงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศแบบไหนก็ตาม เวลม่านั้นมีผมสีน้ำตาลแดง ยาวถึงประมาณช่วงคาง ใบหน้าจะมีกระเล็กน้อยครับ และก็ใส่ถุงเท้าสีส้มยาวถึงเข่าคู่กับรองเท้าสีแดง โดยชุดชุดเนี้ยก็จะเป็นชุดประจำของเวลม่าไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนนะครับ ยกเว้นภาค A Pup Named Scooby-Doo ที่พอตัวถูกย่อขนาดให้จิ๋วลง การแต่งตัวก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย แต่ยกเว้น signature อย่างหนึ่งของเวลม่าที่ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ซึ่งก็คือแว่นตาหนาเตอะสุดเนิร์ด หลายคนเนี่ยหลงรักสาวเนิร์ดคนนี้เพราะแว่นตานี่แหละ แถมซีนที่ต้องมีให้เห็นประจำทุกๆภาค ก็คือซีนที่เวลม่าทำแว่นตาตกแล้วก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย ต้องก้มไปเก็บจนไปเจอผีสางนางไม้อยู่เรื่อย และยังไงก็ต้องหาให้เจอด้วยนะ เพราะถ้าไม่เจอก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยนั่นแหละ โดยที่ซีนพวกเนี้ยก็จะมีใส่ไว้ในหนัง Live Action รวมไปถึงเกมที่คารวะ Scooby-Doo เวอร์ชันต้นฉบับนะครับ ก็เลยได้มีการหยิบท่า signature นี้มาใส่ไว้ในสื่อเหล่านี้ด้วยเช่นกันแหละครับนอกจากนี้นะครับเวลม่าเนี่ยยังเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนความหลากหลายในยุคแรกๆเลยนะครับ ถ้าเราลองสังเกตดีๆ เราจะรู้ว่าเรื่องความหลากหลายในการ์ตูนมันมีมานานมากๆแล้ว โดยจะให้เวลม่าเป็นตัวแทนของเด็กเนิร์ดที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองแบบดัฟนี่ที่หุ่นเนี่ยเรียกว่าเป็นซูเปอร์โมเดลได้เลย แต่เวลม่ากลับจะมีร่างกายที่อวบกว่านั่นแหละ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้จะอยู่ในตอน Wednesday is Missing ของ The New Scooby-Doo Movies จะเป็นช่วงตอนต่อเนื่องที่ Scooby-Doo ได้ไป cross over กับ Addams Family ซึ่งมันจะมีอยู่ประโยคนึงครับที่เวลมาบอกว่าได้เวลากินอาหารคลีนแล้ว ก็ได้บอกเราอย่างชัดเจนเลยนะว่าเวลมากำลังคุมน้ำหนักอยู่ แม้จะยังไม่สำเร็จก็ตาม แต่ความจริงเวลมาอาจจะพูดบ่ายเบี่ยงไปเฉยๆก็ได้ เพราะไก่ที่ครอบครัวอดัมเอามาให้กินเนี่ยหน้าตามันดูไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่เลยนะครับ โอ้ยช็อตนี้เรียกว่าน่าเอ็นดูมากๆทว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะรูปร่างแบบไหนยังไง เวลมาก็มีเสน่ห์ในตัวเองที่ทำให้หลายคนหลงรักมากมาย รวมถึงการอยู่ร่วมกันของแก๊งปราบผี ก็ไม่มีใครที่แคร์เรื่องราวแบบนี้ ทุกคนรักกันกลมเกลียว แม้ว่าจะมาจากต่างที่มาก็ตามนั่นเอง ตรงนี้เป็นจุดที่เรื่องพยายามบอกเรามาตลอดนะครับว่าความหลากหลายมันไม่ใช่เรื่องแปลก มันไม่ใช่เรื่องแตกต่างอะไรเลย สุดท้ายแล้วทุกคนก็รักกันได้ ไม่ว่าจะมีลักษณะแบบไหนก็ตามนะส่วนในเรื่องนิสัยและภาพรวมของ Velma Dinkley เธอดูจะเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องความลึกลับซ่อนเงื่อนมากๆ ซึ่งจากเบาะแสต่างๆใน Scooby-Doo Abracadabra Doo ตัวของมาเดลีนดิงคลีน้องสาวของเวลม่าได้บอกเอาไว้ว่าพี่สาวเธอเนี่ยเกิดมาพร้อมกับหนังสือลึกลับในมือด้วย อันเนี้ยไม่ได้ว่าเป็นโชคชะตาอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ เป็นการเปรียบเลยเฉยๆว่าเวลม่านั้นรักการสืบสวนสอบสวนเรื่องลึกลับมากๆเท่านั้นเอง เวลม่าเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเป็นกรดรอบรู้หลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เธอจะเนิร์ดเป็นพิเศษ โดยเวลม่านั้นมีไหวพริบที่เรียกว่าจัดจ้าน และเป็นคนหลักๆเลยที่ไขปริศนาได้บ่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องราวก็จะส่งคู่แข่งที่มีความฉลาดใกล้เคียงกับเวลม่ามาทดสอบเธอทุกครั้ง และก็ทุกภาคด้วย ซึ่งคนที่แสบที่สุดที่เวลม่าลำบากใจมากๆเนี่ย ก็เห็นจะเป็นเวโรนาเดมซี่จากภาค What's New Scooby-Doo นี่แหละที่รู้ทันไปซะหมด แต่สุดท้ายเธอก็เป็นแค่ตัวละครที่ใส่เข้ามาเพื่อพัฒนาให้เวลม่าเก่งขึ้นไปอีกขั้นนั่นแหละนะในความฉลาดของเวลม่ามันก็เป็นข้อดีอยู่นะครับ แต่ข้อเสียคือเธอไม่เคยยอมแพ้เลย ถ้าติดค้างอะไรอยู่ก็จะเอาให้ได้ หรือถ้าแข่งอะไรกับใครอยู่ก็จะกัดไม่ปล่อย จนบางครั้งเนี่ยก็เผลอนิสัยเสียออกมาเหมือนกันด้วย อย่างการพูดจาเสียดสีคนอื่น แช็กกี้เนี่ยเรียกว่าโดนประจำ แถมเวลม่ายังเป็นคนที่เจ้าเล่ห์อีกด้วยนะครับใช่ หน้าตาใสซื่อแบบนี้แหละที่ชอบเหลี่ยมกับคนอื่นอยู่ตลอด แต่ก็ไม่ได้บ่อยนักกันนะครับ เพราะภาพจำของเราจะเห็นเวลม่าเป็นเด็กซื่อๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าว่าครั้งหนึ่งใน Scooby-Doo in Where's My Mummy เวลม่าดันจับพลัดจับผลูไปอยู่ในแก๊งที่ก่ออาชญากรรมซะงั้น ซึ่งเวลม่าเข้าไปเพราะเจตนาที่ดีในการช่วยปกป้องทรัพย์สมบัติของคลีโอพัตรานั่นแหละ แต่ดันกลายเป็นหนึ่งในแก๊งคนไม่ดีซะอย่างนั้น ซึ่งเวลม่านั้นก็จะเป็นคนเดียวของแก๊งปราบผีเลยนะ ที่เคยก่ออาชญากรรมแบบจริงๆจังๆอีกด้วย ซึ่งมันจะมีจังหวะที่เวลม่าใส่ใจเพื่อนๆจนตัวเองต้องกลายเป็นรูปปั้นอีกด้วยนะ ก็บ่งบอกว่าเธอนั้นรักเพื่อนพ้องมากๆนั่นเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือเวลม่านั้นเธอจะเป็นคนที่ยึดในหลักเหตุผลและตรรกะความเป็นจริงมากๆ สไตล์เดียวกับพวกนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆนั่นแหละครับ คือไม่ว่าจะเป็นปรัชญาความเชื่อหรืออะไรก็ตาม จะต้องไม่มีการพูดลอยๆ ทุกอย่างจะต้องพิสูจน์ได้ จะต้องมีคำอธิบายกับเหตุผลตามมาเสมอ แล้วก็มักจะหมกมุ่นคลางแคลงใจกับเรื่องราวตรงหน้า ถ้าหาคำตอบไม่ได้นะ เธอก็จะค้นคว้ามันอยู่แบบนั้นแหละ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของเวลมาที่มีความฉลาดแบบสุดๆนั่นแหละ บางทีเธอเองก็ยังบอกด้วยนะว่านิสัยนี้ของเธอมันดูน่าเบื่อมากๆ แต่ทำไงได้ล่ะ ก็คนมันฉลาดแล้วก็เกิดมาเป็นแบบนี้เองนี่นะ นอกจากนี้เวลมายังเป็นคนที่จิตแข็งมากๆนะครับ ขนาดชนะตัวตลกจากกลสุดหลอนใน What's New Scooby-Doo มีงานเปิดโปงแวมไพร์อย่างลอร์ดวาโดเนีย แถมเธอยังสามารถระบุอัญมณีของปลอมได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆด้วยนะ คือแค่จับๆดูก็รู้เลย เพราะว่าเวลมาเนี่ยชอบจิกของโบราณมาอยู่เป็นประจำ และยังต้องร่วมไขคดีเกี่ยวกับพวกโจรขโมยของมีค่าพวกนี้อยู่หลายปี ก็เลยมีความชำนาญเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนั่นเอง เออ เห็นแบบนี้ก็น่าชวนเวลมามาช่วยดูทองปลอมในไทยของเราด้วยนะเนี่ย ค่าตัวน่าจะแพงน่าดูเลยแหละครับ เออ แล้วพอพูดถึงเรื่องค่าตัวเนี่ย แม้เวลมาจะยังเป็นแค่วัยรุ่นนะครับ แต่เธอนั้นก็ผ่านงานที่ทำเงินเข้ากระเป๋าให้ตัวเองได้มาหลายๆงานมากแล้วนะครับ แถมแต่ละงานก็โปรไฟล์ดีเอาเรื่อง อย่างงานแรกเนี่ย เธอเคยเป็นนักสืบรุ่นเยาว์รับจ้างกับแก๊งเพื่อนๆ ที่มีคลับเฮาส์ของตัวเองที่เรียกว่าสำนักงานนักสืบสกูบี้ดู และก็มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆสำหรับบริการในการไขปริศนาในบ้านเกิดของพวกเขาที่เมืองคูสวิลนั่นเอง ซึ่งงานงานเนี่ยต้องบอกว่าเวลมายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะครับ ในภาค A Pup Named Scooby-Doo มีในภาค The New Scooby-Doo Movie ตอน Jekyll and Hyde แก๊งปราบผีรวมถึงเวลมาเนี่ยก็ได้ร่วมไขคดีปริศนา และก็ได้เงินมาเป็นค่าตอบแทนด้วย แถมใน The Movie เดียวกันแต่เป็นตอน The Haunted Carnival พวกเธอก็ได้รับส่วนแบ่งจากดิกแวนไดค์หลังจากช่วยงานไม่ให้คาร์นิวัลนี้ต้องปิดตัวลง มีครั้งหนึ่งที่แก๊ง Mystery Inc นั้นเกิดต้องแยกกันขึ้นมา เวลมานั้นได้ไปตามทางของตัวเอง และได้ทดสอบ ไอ คิว ความฉลาดของเธอ จนได้มาเป็นนักวิจัยผู้ช่วยที่นาซาอีกด้วย อันเนี้ยเรียกว่าเทพมากๆ แถมครั้งหนึ่งใน The Movie ตอน Scooby-Doo on Zombie Island เวลมาก็ได้มีการเปิดร้านหนังสือแนวลึกลับของตัวเองด้วยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วแก๊งปราบผีก็มาตามเวลมาที่กำลังขายหนังสืออยู่ และร้านหนังสือสยองขวัญของเวลมาก็จะไม่ได้ถูกพูดถึงอีกเลย นับตั้งแต่จบภาคภาคนั้นนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าน่าเสียดายอยู่ แต่ก็คงจะถูกหยิบมาพูดในอนาคตละมั้งครับในด้านความสามารถของเวลมาเรียกว่าเธอครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โดยใน A Pup Named Scooby-Doo เวลมาจิ๋วเนี่ยได้เคยบอกว่าเธอฉลาดขนาดอ่านภาษามอร์สได้ตั้งแต่ยังไม่ถึง สิบ ขวบ เพราะเคยมีแก๊งลูกเสือหญิงมาสอนให้เธออ่าน ซึ่งก็จะมีใช้ในตอนโตด้วยนะครับ แม้ว่าจริงๆเรื่องราวทั้งหมดมันจะไม่ได้เชื่อมต่อกันก็ตาม นอกจากความฉลาดเวลมาใน A Pup Named Scooby-Doo ยังบอกอีกว่าเธอนั้นรู้จักศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กๆ คือเตะต่อยแบบพอไปได้ แต่จริงๆเวลมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ทักษะพวกนี้หรอกนะครับ จะเน้นที่การวางแผนใช้สิ่งของรอบตัวซะมากกว่า ซึ่งก็จะเป็นจุดเด่นที่ไม่ทับลายของแดฟนี่ที่มีทักษะการต่อสู้ระดับสายดำของคาราเต้เลยนั่นแหละแต่แม้จะต่อสู้ไม่บ่อย แต่เราจะได้เห็นความยืดหยุ่นร่างกายของเวลมาบ่อยมากๆ ไม่แพ้แช็กกี้เลย คือสู้ไม่บ่อยหรอก แต่เน้นเอาตัวรอดแบบเฟี้ยวๆซะมากกว่า เดี๋ยวก็ต้องลงรถราง เดี๋ยวก็ต้องเกาะท่อ เดี๋ยวก็ต้องขี่จักรยานล้อเดียวลอยฟ้า คือหลายๆอย่างถ้าไม่มีกลิ่นจริงนะ ก็อาจจะไม่รอดไปแล้ว แต่นี่เวลมาเอาตัวรอดได้หมดทุกสถานการณ์ จนหลายคนถึงกับเอะใจ และเอาไปตั้งทฤษฎีร่วมกับพวกแช็กกี้กันเลยว่า หรือว่าพวกนี้จะไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นพวกพ่อมดแม่มดบินได้อะไรทำนองนั้นเลยครับ แล้วนอกจากความยืดหยุ่นร่างกายแล้ว เวลม่ายังมีร่างกายที่แข็งแรงแบบมากๆนะครับ ครั้งหนึ่งเธอเคยยกนักมวยปล้ำที่ตัวใหญ่มากๆได้แบบสบายๆเลย แถมไม่ได้ยกคนเดียวนะครับ แต่อุ้มพร้อมกันถึงสองคนเลยนะครับ โดยปกตินักมวยปล้ำก็หนักกว่าผู้หญิงทั่วไปอยู่แล้ว แต่เนี่ยเล่นแบกสองคนพร้อมกัน แถมยังโยนทั้งคู่ลอยขึ้นไปเหนือหัวได้อีก ซึ่งเวลม่าขนานนามท่านี้ด้วยตัวเองว่าเป็นท่า Flying Dinkley ท่า signature ของเธอในมวยปล้ำนั่นเอง ซึ่งที่กล่าวมาเรื่องมวยปล้ำเนี่ยมันจะอยู่ในตอน WrestleManiacs ของภาค What's New Scooby-Doo นะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นตอนที่บันเทิงใช้ได้เลยแหละครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนเรื่องราวความรักโรแมนติกกันบ้าง เวลม่าเนี่ยก็เรียกว่าเสน่ห์แรงเอาเรื่อง เพราะมีคนที่แอบปิ๊งเธอเยอะอยู่เหมือนกัน อย่างเจ้าโบเนวิลจากภาค Scooby-Doo on Zombie Island ในตำนาน ที่เป็นนักสืบที่มาทำคดีการหายตัวไปบนเกาะมูนสตาร์ ตอนแรกหมอเนี่ยไม่ชอบเวลม่าเลยนะ แต่ในช่วงหลังๆทั้งคู่กลับเข้าขากันดีมากๆ แต่เรื่องราวก็ได้ตัดจบไปซะก่อน เพราะเป็นแค่ภาค The Movie เท่านั้น ส่วนในภาค The Movie อีกภาค Scooby-Doo and the Witch Ghost ตัวละครเบนเลเวนครอฟที่เป็นนักเขียนเรื่องราวสยองขวัญชื่อดัง ก็มาปิ๊งปิ๊งกับเวลม่าเหมือนกัน ตอนแรกหมอเนี้ยมันก็ดูเป็นคนใจดีอยู่หรอก แต่พอตอนหลังเวลม่ามารู้ว่ามันไม่ใช่คนดี เธอก็เลยโมโห และจะทำทุกอย่างเพื่อเปิดโปงและหยุดตระกูลนี้ให้ได้ และนอกจากนี้นะครับก็จะมีอีกเพียบเลยในภาค What New Scooby-Doo ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเพื่อนในห้องแลบ ดาราหนัง เพื่อนร่วมค่าย ไปจนถึงพนักงานส่งจดหมายในเมืองคูสวิลเลยก็มี ส่วนหนึ่งเพราะว่าเวลม่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ด้วยนั่นแหละ และความเนิร์ดของเธอนั้นก็มักจะดึงดูดคนแบบเดียวกันเข้ามาหาอยู่เสมอ เอาจริงๆก็เสน่ห์แรงไม่แพ้แดฟนี่เลยนะครับเนี่ย ส่วนความรักหลักๆของเวลม่าจริงๆตอนแรกอ่ะไม่ได้มีแววเลยนะครับ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือแช็กกี้โรเจอร์นั่นเอง ในภาคแรกๆเลยนะครับสองคนเนี่ยไม่ได้ถูกจับมาคู่กันนะครับ แต่ทีนี้แฟนๆเขาได้จับเวลม่ากับแช็กกี้มาจิ้นกัน จนสุดท้ายก็ได้มีการสานต่อเรื่องราวนี้จริงๆสักที ในภาคที่หลายคนยกว่าดีที่สุดอย่างภาค Mystery Incorporated ที่เวลม่าเนี่ยจะตามจีบแช็กกี้เรื่อยๆ ตามจีบตลอดเวลาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย อันนี้เราไม่ขอบอกแล้วกันว่าสุดท้ายมันลงเอยยังไงนะครับ แต่ว่าคู่แช็กกี้กับเวลม่าเนี่ยเป็นความรักโรแมนติกที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว บอกเลยว่าไม่แพ้แดฟนี่กับเฟร็ดเลยแหละครับ และต่อไปนี้ก็จะเป็นเกร็ดน่ารู้นอกเรื่องของตัวละครเวลม่านะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจที่หลายคนน่าจะยังไม่รู้อีกเพียบ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เวลม่านั้นเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเซลดากิลลอยที่รับบทโดยคุณชีล่าเจมส์ในซิทคอมเรื่อง The Many Loves of Dobie Gillis ในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ ซึ่งก็เหมือนตัวละครอื่นๆในแก๊งปราบผีที่ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกเขาเช่นกัน ประโยคเด็ด Jinkies เสียงสูงมากของเวลม่านั้นเป็น signature ของเธอเลย
Jinkies, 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 Jinkies.
ซึ่งนักพากย์คนนั้นก็คือนิโคลเจฟเสียงต้นฉบับของเวลม่าที่พูดประโยคนี้ตั้งแต่ภาคแรก Scooby-Doo Where Are You เลยนั่นเองจนกระทั่งเธอนั้นได้เกษียณตัวเองไปในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ประโยคนี้ก็ยังคงเป็นประโยคติดปากของเวลม่ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหน ว่ากันว่าเสียงของเคทมิคุชิที่เป็นคนให้เสียงเวลม่าในซีรีส์ Be Cool Scooby-Doo เป็นเสียงที่ทำให้หลายคนรู้สึกขยาดกับตัวละครนี้มากๆ บางก็ว่าทำลายฝันวัยเด็ก แต่ผลงานของเธอนั้นพิสูจน์แล้วว่าได้รับความนิยมจริง พอเธอได้กลับมาให้เสียงเป็นเวลม่าอีกครั้งในเวลม่าของแม็กซ์ที่ซีรีส์รวมไปแล้วถึงสองซีซั่นเลยด้วย
Oh, oh, Himalayan salt! This is Himalayan salt!
เวลม่าใน A Pup Named Scooby-Doo ที่เป็นเวอร์ชั่นเด็กเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาวินเดอะมาเชียนของ Looney Tunes นะครับด้วยการให้เดินเร็วๆ สับๆ ขาสั้นๆเหมือนกัน มีเทคโนโลยีไฮเทคเหมือนกัน แล้วก็ยังพกกระเป๋าที่มีไอเทมต่างๆ ไว้ตลอดเหมือนกัน แถมแว่นของเวลม่ายังใหญ่มากๆ เกือบเท่าหัวเนี่ยซึ่งก็จะคล้ายกับมาวินตรงที่พี่แกตัวเล็กนิดเดียว แต่หัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนั่นแหละจริงๆ ยังมีอีกหลายตัวละครมากๆนะครับที่ปราบตาม Looney Tunes มา เพราะในช่วงยุคนั้นเรื่องนี้มาแรงจริงๆ ไม่ว่าจะทอมแอนด์เจอรี่ สกูบี้ดูและอีกเพียบ ต่างก็เอาอย่างเรื่องนี้ โดยการเปลี่ยนตัวละครให้กลายเป็นเด็กทั้งหมดเลยนั่นเองแหละครับ ในตอนจอห์นนี่บราโวบราโวดูบิดูเหล่าแก๊งปราบผีจะได้พบกับจอห์นนี่ซึ่งเวลม่าก็แอบหลงรักเขาในช่วงสั้นๆด้วย แต่ก็มาเปลี่ยนใจเมื่อตอนจบลงนะครับเพราะพี่แกชอบทำตัวซื่อซ่านะ ซึ่งไอตอนพิเศษตอนนี้มันมีฉากที่คารวะต้นฉบับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่จอห์นนี่พูดว่าจิงกี้ส มีตอนทำแว่นตก มีตอนสลับแว่นกัน หลายๆอย่างทำมาถูกใจแฟนๆ มากๆ และเป็นภาคในตำนานที่หลายคนคิดถึงมาตลอดด้วยเวลม่านั้นเป็นแฟนตัวยงของกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งเลยนะครับ เธอรู้กลยุทธ์การเล่นไปอย่างดี และมีซีนที่ไปปรึกษากลยุทธ์กับทีมชาติด้วย จนต่อมาใน What's New Scooby-Doo เธอก็ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในรอบชิงชนะเลิศอีกด้วยแหละครับ บอกเลยว่าเวลม่าของจริง เราเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้จะต้องคิดถึงความทรงจำเก่าๆ เกี่ยวกับเวลม่าและสกูบี้ดูกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะงั้นเราก็เลยอยากให้ทุกคนลองเล่าประสบการณ์การดูการ์ตูนในวัยเด็กให้พวกเราฟังหน่อยสิครับ ว่ามันช่วยเติมเต็มความสุขยังไงให้กับเราได้บ้าง ให้ทุกคนเล่ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับพวกเรา Lost in Toon เพื่อเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวคนรักการ์ตูนกันนะครับ